ให้เธอได้ไปสบาย I just wanna say love you, love you la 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 love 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 you, love you เธอไม่จำเป็นที่ต้องแค่ทุกเรื่องที่ฉันทำ Love you, love you la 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 love you I say love you, love you.
สวัสดีค่ะ ข่าวอย่าปลิวค่ะดิฉันอุ่นน้อยอมมิตนะคะ เราจะมารายงานผลการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีประจำประเทศไทยกันค่ะ เป็นดังคาดค่ะผลเป็นของท่านบิ๊กสเตโกนะคะ หรือบิ๊กไส้กรอกนั่นเองนะคะเฉือนชนะท่านดงปรากไปนิดเดียวเองค่ะนะคะ มาดูตำแหน่งรองนายกกันบ้างนะคะ เป็นของท่านกล้วยอบเนยโรยเกลือค่ะ ท่านพรกฉุกเฉินและท่านใส่ใจได้แค่มองค่ะ ส่วนตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงนะคะ เป็นของท่านบิ๊กเคอร์ฟิวดังคาดค่ะ เรามาดูตำแหน่งรัฐมนตรีกันบ้างนะคะ กระทรวงการกินค่ะเป็นของท่านมอทอไรมันและโรตีสดค่ะ กระทรวงการเต้นและร้องนะคะ เป็นของท่านอากาเซ่ค่ะ ท่านบลิงและท่านอาร์มี่นั่นเองนะคะ ส่วนตำแหน่งกระทรวงความหล่อตกเป็นของท่านไบรท์และท่านวินค่ะ กระทรวงความมั่นคงเป็นของท่านกักตัวนะคะ กระทรวงแรงงานเป็นของท่าน work from home และ work กันยาวๆค่ะ กระทรวงการศึกษาเป็นของท่านเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็กระทรวงสุดท้ายค่ะ กระทรวงควบคุมโรคเป็นของท่านระยองและท่านสุดานสวัสดีค่ะ ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะยงปรักลูกแม่ ห้องเรียนมันวุ่นวายมากเลยอะแม่ อู่ฮั่นอะทะเลาะกับ face shield อะแล้วไทยชนะนะการ์ดอย่าตก แล้วก็เว้นระยะก็ไปอยู่ฝ่ายเดียวกับ face shield ใช่ไหมแล้วพอทะเลาะกันอะ PM 2.5 เห็นนะไม่รู้ทำไม PM 2.5 ก็ไปทะเลาะกับแมสห้องก็เลยวุ่นวายไปหมดเลย แล้วเรนนี่นะก็ตะโกนว่าสายป่านอย่างเงี้ยทำให้เบาได้เบาอ่ะกับอย่าหาทำมาต้องมาคอยห้ามว่าเฮ้ยอย่าตะโกนอย่าทะเลาะอย่าตะโกนอย่าทะเลาะแบบเนี้ยส่วน Netflix นะแม่ก็ไม่สนใจอะไรเลย เอาแต่ดูหนังอ่ะ ส่วนวันนี้ชอนกลับมาแล้วนะแม่ เล่นแต่กับ Jump Cut ไม่เล่นกับคนอื่นเลยอ่ะ แล้ว Grab Food กับ Food Panda ก็เอาแต่กินน่ะ ส่วนอียิปต์นะ ก็มากับโควิดอะแม่ แล้วก็สองคนนี้ป่วยอะไอไอหนูไม่อยากเล่นด้วย หนูไม่อยากไปโรงเรียน
เช็คสถานะโควิดของคุณในตอนนี้ กลุ่มเสี่ยงจ้ากลุ่มเสี่ยง
อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยู่ตอนนี้ คนรอบตัวเป็นกันหนักมาก ไม่รู้ฉันจะโดนเข้าในวันไหน โอ้ย
ยังไม่เคยติดสักครั้ง รอดทุกซีซั่นจนมาถึงตอนนี้ ยังไม่เคยเป็นสักนิดหนึ่งเลย โอ้ สงสัยเราจะเป็นลูกรักพระเจ้า หรือว่าแม้แต่เชื้อโควิดก็ยังไม่เอาเรา ติดมาแล้วหนึ่งรอบ หนึ่งรอบถ้วน ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งที่สองอีกเมื่อไหร่ ติดเกินสองรอบแล้วนะ
เป็นมาเกินสองรอบแล้วไม่รู้โควิดมันรักอะไรกับฉันนักหนา
กำลังเป็นเลย
ติดอยู่นะตอนนี้ เวลานี้ โอ้ยชีวิตจะไม่ไหว
เพิ่งหายเลยจ้า เพิ่งหายสดๆร้อนๆเลยเนี่ยกำลังจะได้ไปโรงเรียนละ เช็คสถานะการเล่น TikTok
มามามาเล่นเกมกัน ถ้าเกิดว่าเธอเคยทำสิ่งเหล่านี้พับนิ้วลงนะ
ถ้าเคยพิมพ์ว่าทันบอกจำนวนเม้นบอกจำนวนใจพับนิ้วลงจ้า เคยกด report คนอื่นพับนิ้วลง
ติดตามคนที่แอบชอบอยู่ พับนิ้วลง
เคยเจอคนดัง TikTok พับนิ้วลง เคยพิมพ์เวลาตอนเม้นพับนิ้วลง เม้น 20 นาที
คนดังเคยมาตอบเม้นพับนิ้วลง
เคยลงคลิปเกี่ยวกับเกม พับนิ้วลง คลิปเคย mass พับนิ้วลงจ้า เคยไปส่องคลิปคนที่ไม่ชอบพับนิ้วลง เคยลงคลิปเต้นพับนิ้วลง
เป็นยังไงสุดท้ายเหลือกันกี่นิ้วล่ะเพื่อนๆ
เช้าวันอาทิตย์หลังวันเด็ก
แล้ว ฮัลโหล อะไรพูดไม่ได้ เสียงหายไปไหน เกิดอะไรขึ้น Oh my god
1 วันก่อนหน้านี้
เธอไม่ชอบคนทรงนี้ คงยัง bad แต่ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy อ้าวสุดยอดไปเลย bad ยัง boy เธอไม่เจอกับก็คงต้องปล่อยจ้าจ้าจ้า boy bad boy คงยัง bad ยัง boy ไม่แปลกใจแล้ว โอ้ bad boy นี่เอง เสียงหายไปแล้ว
เป็นอะไรคะ ไหวไหมคะ
ว่ากันใช่
ปิดแหวก
กูอย่าถ่ายผม อย่าถ่ายผม
เทคนิคเอาชีวิตรอดเมื่อครูใช้ให้ตอบคำถาม คุณครูคะ สัญญาณไม่ค่อยจะดีเลยค่ะ คุณครูว่ายังไงนะคะ อะไรนะคะ ไม่ได้ยินจริงๆอะค่ะ คุณครู คุณครูกระตุกนะคะ คุณครูกระตุก คุณครูคะ คุณครู คุณครู ค่ะคุณครูเดี๋ยวหนูขอตรวจเช็คคำตอบแป๊บหนึ่งนะคะ สรัญญารีบส่งคำตอบมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ข้อนี้ตอบ ค่ะคุณครู นุช ได้ค่ะคุณครู เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ คุณครู ขอโทษจริงๆค่ะ ธุระด่วนค่ะ ขอโทษค่ะ พอดีคุณแม่โทรมาค่ะ ไม่รู้มีอะไรค่ะ แป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลแม่ ค่ะคุณครู ตายตายตายปิดก่อนปิดก่อนก่อนก่อน โทษทีค่ะคุณครูพอดีเมื่อกี้หลุดค่ะ ขอโทษนะคะ กว่าจะเข้ามาช้าเลย เพื่อนคงตอบไปแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ย ไม่รู้จะตอบอะไร เอาข้อยาวสุดไว้ก่อนละกัน
ดินสอวิเศษ เอียงขวาแบบนี้ตอบ B
เดาตามโจทย์เลยแล้วกัน Where does this situation take place? โอ้ ตอบ A
ดิ่งขอละกัน ยังลบพิเศษ ตอบ D dog ข้อที่ยาวที่สุดย่อมถูกที่สุด ตอบ A นะ ยังไม่ค่อยตอบ C เลย ตอบ C ดีกว่า ตอบ D ตอบ B
เทคนิคที่ใช้ในการสอบออนไลน์
นัดสอบแบบนี้หวานหมูสิจ๊ะไลน์ถามเพื่อนรออะไร นี่คำตอบข้อนี้ตอบอะไรเหรอข้อสอบเป็น Google Form แบบนี้
เคยเห็นวิธีโกงใน TikTok จะรออะไรล่ะ หาคำตอบสิ
อยู่หน้าคอมแบบนี้ไม่รู้คำตอบก็ถามอากูสิจ๊ะ รัว คำตอบข้อนี้แม่ต้องช่วยลูกแล้วล่ะ แม่จ๋า information แปลว่าอะไร เปิดหนังสือสิคะรออะไร หนังสือจ๋าช่วยฉันด้วยอ๋อลืมไปไม่เคยเปิดหนังสืออ่านเลย หาไม่เจอ <laughs> การสอบครั้งนี้ฉันจะไม่โกงแต่ฉันจะเดาข้อนี้ก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้
เวลานัดรวมญาติเทศกาลอื่นๆ
หนูไม่ไปรวมญาติได้ไหมล่ะแม่ทำไมจะไม่ไปล่ะลูกก็แต่ละคนน่ะขี้บ่นจะตายถามนั่นถามนี่หนูขี้เกียจตอบ
เทศกาลตรุษจีน
แม่จ๋าตรุษจีนญาติมาเยอะๆเลยนะหนูอยากเจอญาติที่สุดในชีวิตเลยจ้ะหนูรักญาติของเรามาแปลกนะเนี่ยเราอยู่ดีๆก็รักญาติขึ้นมา
<laughs> ก็จะได้ซองเยอะๆญาติเยอะๆซองเยอะๆเงินเยอะๆเอ้าอั่งเปาตัวไก่
เห็นแก่เงินได้ใครเนี่ยลูกแม่
เทสลาผู้คิดว่าคลื่นทะเลคือปีศาจ พยายามจะกัดคลื่นทะเลอย่างจริงจัง ไม่สามารถกัดได้หรอกลูกเอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนเรื่องมีอยู่ว่านะคะเมื่อเช้าเราตื่นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ตาข้างนึงมองไม่เห็นน่ะเราตาบอดหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉันสุดท้ายก็มาค้นพบว่านะคะตาข้างนี้นะน่าจะโดนมดหรือว่ายุงหรือตัวอะไรไม่รู้กัดนะคะตอนนี้นางก็ยุบลงแล้วนะคะแล้วเราก็แบบทาอายไลเนอร์สองข้างถมไปแบบเท่าๆกันนะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะได้อะไรคะคุณเราก็จะได้สองลุคในหนังหน้าใบเดียวนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณดูชิ้นฝั่งนี้ค่ะครึ่งนี้ค่ะถ่ายรูปน่ารักน่ารักเป็นสาวไทยตาโตค่ะคุณคะแต่พอมาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เป็นสาวตาชั้นเดียวเกาหลีสรังเฮ แต่พอมาดูพร้อมกันสองข้าง คืออะไร คืออะไร นี่คือตาทาอายไลเนอร์เท่ากันนี่คืออะไร ควรพักไหมควรอยู่บ้านหรือเปล่าใช่ค่ะช่วงนี้ตามที่รัฐบาลบอกนะคะอยู่บ้านค่ะคุณขาลดโรคนะคะอยู่บ้านไปค่ะตาแบบนี้ไม่ควรไปไหน ทำดีมา 99 ครั้งก็ไม่ช่วยอะไร
นี่โควิด ฉันขอยืมเงินแกหน่อยสิ ได้เลยเพื่อนกันให้ยืมอยู่แล้ว แกนี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยน่าคบมากเพื่อน
5 days later.
นี่โควิดเพื่อนขอยืมเงินหน่อยสิ อะไร